สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 17:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปพระลานพระราชวังดุสิตณที่นั้นพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีองค์ผู้บังคับกองผสมทรงสั่งกองผสมถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วองค์ผู้บังคับกองผสมทรงวิ่งจากหน้าแถวบก.กองผสมไปยังจุดถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพ องค์ผู้บังคับกองผสมกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนาม เมื่อองค์ผู้บังคับกองผสมเสด็จพระราชดำเนินไปประทับยืนบนรถยนต์ตรวจพลสวนสนามพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับยืนตรวจพลสวนสนามโดยรถยนต์พระที่นั่งจำนวน4กรมสวนสนาม10กองพันสวนสนาม กองทัพไทยได้จัดพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา 72 พรรษามหามงคล เป็นการสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ครั้งแรกในรัชสมัยเพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระประมุขในฐานะองค์จอมทัพไทยตลอดจนเพื่อแสดงความสามัคคีเป็นปึกแผ่นของทหารทุกเหล่าทัพ โดยเหล่าทหารรักษาพระองค์ทุกนายจะร่วมกันเปล่งเสียงถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์อย่างกึกก้องพร้อมเพรียง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรวจพลสวนสนามเสร็จ เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาที่ประทับโดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวิ่งกลับมาประจำจุดยืนหน้าแถวบก.กองผสมทรงสั่งกองผสมเรียบอาวุธแตรเดี่ยวเป่าสัญญาณเตรียมตัว องค์ผู้บังคับกองผสมสั่งจัดแถวเตรียมสวนสนาม วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ชราชวัลลภ องค์ผู้บังคับกองผสมทรงสวนสนามมายังพระพลาที่ประทับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายความเคารพจากองค์ผู้บังคับกองผสมธงชัยเฉลิมพลและกำลังพลสวนสนาม สำหรับการจัดกำลังสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในครั้งนี้ประกอบด้วยกรมเดินเท้าสวนสนาม4กรม10กองพันได้แก่กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ กรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า กรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์โรงเรียนนายเรือ กรมนักเรียนนายเรืออากาศรักษาพระองค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ กองพันทหารอากาศโยธิน3กรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน กองพันทหารม้าที่25กรมทหารม้าที่4รักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่21รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่21กรมทหารปืนใหญ่ที่2รักษาพระองค์กองพันทหารราบที่1รักษาพระองค์กรมทหารราบที่1กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและกองพันทหารม้ารักษาพระองค์โดยมีพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงม้าฟลุตเฮลลี่หนึ่งในม้าทรงประจำพระองค์ประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสซาจนำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ร่วมสวนสนามในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์โดยมีกำลังพลร่วมสวนสนามรวม 1,994 นายม้า 152 ม้าวงโยธวาทิต 129 นายและกองบังคับการกรมผสม 13 นาย พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2470 โดยทหารบกทหารรักษาวังและทหารเรือกระทำสัตย์สาบานตนต่อธงชัยเฉลิมพลณพระลานพระราชวังดุสิต และได้มีพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นประจำทุกปี จนปี 2474 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้แก่กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์เพื่อใช้แทนธงชัยเฉลิมพลเดิมที่ชำรุด ในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยจึงได้จัดพิธีสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2496 ต่อมารัฐบาลจัดให้มีพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2501 และได้จัดให้มีพิธีสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ในวันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี จนถึงปี 2523 กองทัพเรือและกองทัพอากาศจึงได้เข้าร่วมพิธีสวนสนามด้วย ต่อมาพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ได้ว่างเว้นไปและวันนี้เป็นการสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นครั้งแรกในรัชกาล
สำหรับพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวิชาสามารถในด้านการขี่ม้าเป็นอย่างมาก ทรงเป็น
สำหรับท่าเดินที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
หลังเสร็จสิ้นการสวนสนามพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทหน้าพระพลาที่ประทับ จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพณเสาบัวหน้าพระพลาที่ประทับและกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำกำลังพลสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนปืนใหญ่ยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติ 21 นัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาท
จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ข้าพระพุทธเจ้า ของใต้ฝ่าล้อ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ความพร้อมเพรียงเป็นสง่า ที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีว่า ทหารทุกหมู่ทุกเหล่า จะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกัน รักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ เพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชน จึงขอให้ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกัน และร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมือง ใช้ความรู้ ความสามารถ และสติปัญญา ปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่ อย่างมีเอกภาพ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ แก่ประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วน ก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ได้อย่างเที่ยงแท้ อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญ ทั้งของตนเอง และชาติบ้านเมือง อย่างยั่งยืน
วันนยา วัน
จากนั้นวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีกำลังพลสวนสนามและผู้ร่วมในพิธีร้องเพลงราชสวัสดิ์ พิธีสวนสนามและพิธีและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในวันนี้แสดงให้เห็นถึงความสง่างามความพร้อมเพรียงสมบูรณ์แบบของเหล่าทหารรักษาพระองค์ที่จะได้กระทำพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะองค์จอมทัพไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย วันนี้เวลา 8:51 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินทรานุสรณ์ 60 พรรษา ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 54 มีระเบียบวาระอาทิรายงานการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานสถาบันปีงบประมาณ 2567 รายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตและหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต การสำเร็จการศึกษาของผู้เข้าศึกษาหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติในเรือนจำและการตรวจประเมินคุณภาพภายนอกระดับอุดมศึกษาใช้กรอบการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศจากสำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเป็นสถาบันการศึกษาที่กำเนิดขึ้นโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ปี 2457 วิวัฒนาการมาจากโรงเรียนนางพยาบาลสภากาชาดสยามเป็นโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยสภากาชาดไทยในปี 2513 เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยและปรับปรุงหลักสูตรวิชาการพยาบาลให้มีมาตรฐานสูงขึ้นเรื่อยมา ในปี 2559 ได้ยกฐานะเป็นสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยจัดการศึกษาวิจัยส่งเสริมและพัฒนาวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงด้านการพยาบาลให้บริการทางวิชาการแก่สังคมดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของสภากาชาดไทยเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของแก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการทุพพลภาพและผู้ด้อยโอกาส ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 จำนวน 3 แห่งดังนี้ ที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเขตราชเทวีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางภัตราภรณ์แดงเทศเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนหญิงรวมถึงเจ้าหน้าที่รวม 352 คน ที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกตตระการอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธรพัฒน์จินานุรักษ์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์รวมถึงเจ้าหน้าที่รวม 172 คน และที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเอสนะชินชำนาญเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่รวม 530 คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่เด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการทุพพลภาพและผู้ด้อยโอกาสรวมถึงผู้ปฏิบัติงานในสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรผู้ประสบปัญหาภัยแล้งในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ที่ลานวัดป่าสักน้อยตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1จำนวน 52,875 กิโลกรัมของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรจำนวน 317 ราย 13 หมู่บ้านในตำบลป่าสักซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งครอบคลุมพื้นที่เสียหาย 3,525 ไร่ มีพลเอกเจษฎาศรีสุภาพกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานพันธุ์ข้าวคุณภาพดีของมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อนำไปเพาะปลูกไว้บริโภคและจำหน่ายสร้างรายได้ด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง มูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิอุทกพัฒน์และกฟผ.ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการ100 ปีชาตการสืบสานพระราชปณิธานสู่ชุมชนชัยพัฒนากฟผ.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินงานร่วมกับกฟผ.และมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวาระครบ100 ปีวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2570 วันนี้มีการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการ 100 ปีชาตการสืบสานพระราชปณิธานสู่ชุมชนชัยพัฒนากฟผ.ของทั้ง 3 หน่วยงานที่อาคาร 50 ปีกฟผ.เพื่อยกระดับการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชนไปสู่รูปแบบการสร้างคุณค่าร่วมระหว่างองค์กรและสังคม Creating Share Value ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาการเกษตรการพัฒนาสังคมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและด้านพลังงานให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละชุมชนที่ตั้งอยู่โดยรอบพื้นที่ โอกาสนี้กฟผ.ได้มอบเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อสนับสนุนการปรับปรุงระบบจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่โครงการศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญและที่พักของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครนายก จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการงานวันดินโลก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2567 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
คุณทราบหรือ